สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ Customer Data Platform หรือ CDP การจัดการข้อมูลลูกค้านะวันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมากของธุรกิจ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล ข้อมูลของลูกค้ามีจำนวนมากมาย ไม่ว่าจะอยู่บนโลกออนไลน์และออฟไลน์ ธุรกิจเองต้องการ Platform นะครับที่สามารถจะมาช่วยจัดการข้อมูลลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคำว่าข้อมูลของลูกค้าในความหมายของยุคดิจิทัลเนี่ยจะรวมไปถึงธุรกรรม ข้อมูลประชากรศาสตร์ ข้อมูลเชิงพฤติกรรมต่างๆ รวมไปถึงข้อมูลที่ไม่ได้ระบุตัวตนที่อยู่บนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเว็บไซต์ของบริษัท การค้นหาข้อมูล การคลิกโฆษณา ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเราจะไม่ทราบหรอกนะครับว่าบุคคลที่คลิกหรือเข้ามาดูต่างๆเนี่ยเป็นใครบ้าง นอกเหนือจากนี้แล้ว ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยยังถูกกระจัดกระจายที่เรียกว่าเป็นไซโลอยู่ทำให้บริษัทเองไม่สามารถที่จะหาเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาจัดการเหล่านี้ได้ โชคดีนะครับที่เราจะมาคุยเรื่องของตัว Customer Data Platform ความหมายของคำว่า Customer Data Platform ก็คือรูปแบบหรือระบบในการที่จะควบคุมหรือจัดการข้อมูลของลูกค้าแบบครบวงจร ให้สามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้ เพื่อที่จะนำมาใช้ในทางการตลาด ในไม่อาจจะเป็นเรื่องของการทำ segmentation นะครับจัดแบ่งลูกค้า การจัดการในเรื่องของข้อมูลเชิงลึก รวมไปถึงการสื่อสารลูกค้าในการจัดการเรื่องของแคมเปญต่างๆ ด้วย ความหมายของข้อมูลลูกค้าเราอาจจะหมายถึงแหล่งข้อมูลต่างๆ อาทิเช่น ข้อมูลการทำธุรกรรมหรือการสั่งซื้อ ซึ่งได้จากระบบ ERP หรือระบบบัญชี ระบบ e-commerce ระบบการบริหารการขายที่มาจาก CRM ก็ตามนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อมูลที่ CDP จะต้องดึงข้อมูลมาใช้ในการวิเคราะห์ ข้อมูลที่ 2 ก็จะเป็นข้อมูลของพฤติกรรมทั้งเว็บไซต์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ลูกค้าเองอยู่บนโลกออนไลน์ เขาอาจจะคลิกนะไปยังเว็บไซต์ของเรา หรืออาจจะไปเว็บไซต์ของ partner หรืออาจจะเป็น mobile search หาข้อมูลสั่งซื้อสินค้าต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลพฤติกรรมที่เราต้องการที่จะจัดเก็บอยู่ในระบบ CDP ข้อมูลที่ 3 ก็จะเป็นข้อมูลของโปรไฟล์ข้อมูลของโปรไฟล์ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงโปรไฟล์เช่นชื่อนามสกุล อีเมล ข้อมูลในการติดต่อ ไลฟ์สไตล์ บริบทต่างๆ ความชอบหรือบุคลิกภาพต่างๆ ที่เราสามารถที่จะดึงโปรไฟล์เหล่านี้ขึ้นมาได้ และเอามาเก็บอยู่ในระบบ CDP เพื่อเอามาใช้ในการวิเคราะห์ และสุดท้ายก็อาจจะเป็นข้อมูลของผลิตภัณฑ์ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับ มันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลของลูกค้าโดยตรงก็ตาม แต่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กับลูกค้า แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เราสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ แล้วก็จัดการแบ่งเรื่องของ segmentation ต่างๆ ได้ หลายคนเองอาจจะมีความสงสัยเหมือนกันว่าแล้ว CDP แตกต่างกับระบบอื่นๆอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CRM หรือว่า DMP เรามาดูตัวแรกก่อนละกันคำว่า CRM CRM คือการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ โดยทั่วไปจะออกแบบเพื่อที่จะโต้ตอบกับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเรื่องของการขาย การตลาด แล้วก็การบริการ ซึ่งข้อมูลของลูกค้าเหล่านี้เองเนี่ยนะครับ เราเอานำมาใช้นะครับ เพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำเพื่อให้เกิดการ ได้กำไรแล้วก็ยอดขายต่างๆ แบบยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนข้อมูลของ CRM เองก็จะเน้นไปยังข้อมูลของลูกค้าที่เป็นส่วนบุคคล ซึ่งจะแตกต่างกับ CDP ซึ่ง CDP เองจะมีข้อมูลที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับลูกค้าด้วยก็ตามนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เองก็ถูกจัดเก็บอยู่ในระบบ CDP ดังนั้น CRM ก็จะเป็นหนึ่งในข้อมูลของ CDP ด้วยเช่นกัน อันที่2นะครับ หลายๆคนเองอาจจะมองว่า CDP กับ DMP มันแตกต่างกันอย่างไร หรือมันเหมือนกันไหม DMP นะครับที่เราเรียกว่า Data Management Platform นะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากเรียกว่า unknown หรือว่า anonymous user นะครับ หรือข้อมูลที่เราไม่ทราบตัวตน แต่เรารู้นะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่บนโลกออนไลน์ เขาเปิดอีเมล เขามีการเข้าสู่เว็บไซต์เรา เข้าไปดูหน้านี้นะครับในระยะวันไหนและเวลาไหน แต่เราไม่สามารถที่จะติดต่อเขานะครับเป็นแบบทางอีเมลหรือ SMS ได้ เพราะเราไม่มีข้อมูลตัวตนของเขา แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า นะครับโดยการดึงข้อมูลจากนะครับแหล่งที่ 2 หรือแหล่งที่ 3นำมาวิเคราะห์แล้วก็สื่อสารกลับ ยกตัวอย่างเช่น การติดพิกเซลของ Facebook ในเว็บไซต์ของเรา เราก็จะสามารถรู้ได้นะครับว่ามีผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเรานะครับดูที่สินค้าอะไร ดูที่หน้าไหน แล้วหลังจากนั้นเราสามารถที่จะยิงโฆษณาของ Facebook ไปยังลูกค้าเหล่านั้นได้ ซึ่งเราเรียกว่าเรื่องของการทำ remarketing นั่นเอง ดังนั้นข้อมูลที่ได้จากตัว DMP เราไม่สามารถจะติดต่อนะครับในช่องทางปกติได้ แต่เราสามารถจะผ่านช่องทางที่เป็น third party ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Ads หรือว่าจะเป็น Google Ads ก็ตาม สุดท้ายเรามาดูนะครับว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากการนำเอาระบบ CDP Customer Data Platform มาใช้ในทางธุรกิจเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ข้อแรกเลย ในมุมมองของลูกค้าเองเราสามารถจะมองลูกค้าได้อย่าง 360 องศา เราสามารถที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยที่มาจากหลากหลายแหล่งช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของลูกค้า CRM ERP Transaction Email E-commerce เหล่านี้เนี่ยเรามารวบรวมแล้วสามารถที่ได้ข้อมูลลูกค้าอย่าง 360 องศาได้ จะได้มุมมองของลูกค้าอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ประโยชน์ที่ 2 ที่จะได้รับคือว่าบริษัทเองก็จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เมื่อเรารู้ข้อมูล Insight ของลูกค้ามากขึ้น เราสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจได้ สุดท้ายเราสามารถนำไปสร้างแคมเปญนะครับทางการตลาด เพื่อสามารถที่จะ โน้มน้าวหรือจูงใจลูกค้าในการสั่งซื้อสินค้าได้ ประโยชน์ที่ 3 ให้ความคล่องตัวของธุรกิจ CDP จะเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงโซลูชันต่างๆ ฐานข้อมูลต่างๆ เราไม่สามารถที่จะนำระบบ CRM หรือระบบ ERP มาเป็นข้อมูลศูนย์กลางได้ เพราะว่าข้อมูลพวกนั้นเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันเอามาใช้ในกระบวนการของ CRM เองหรือของ ERP เอง ซึ่งจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการตลาดได้ ดังนั้นข้อมูลของ CDP ที่มาจากหลากหลายช่องทางเหล่านี้เนี่ยหรือรวบรวมจากหลากหลาย แหล่งนะครับสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้ โดยการนำเอาเป็นเครื่องมือเพื่อจัดการแคมเปญทางการตลาดได้เช่นกัน ประโยชน์ที่ 4 ข้อมูลของ CDP ก็จะกลายเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะข้อมูลลูกค้าเองเมื่อเราสามารถจะนำมาวิเคราะห์ เห็นตัว Customer Jurney ต่างๆ ได้ เราสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยแชร์ให้กับทุกๆหน่วยงานได้ เพื่อสร้างประโยชน์นะครับนอกเหนือจากทีมการตลาดและฝ่ายขาย ฝ่ายพัฒนาธุรกิจ ฝ่ายพัฒนาสินค้า ก็สามารถนำเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงนะครับกลยุทธ์หรือวิธีการทำงานของตัวเองได้ด้วยเช่นกัน สุดท้าย ประโยชน์ที่ได้รับจาก CDP ก็คือเราจะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้ การสื่อสารไปยังลูกค้า ด้วยการตลาดที่มีประสิทธิภาพ นะถูกใจ ถูกคน ถูกเวลาที่เรียกว่ากาลเทศะนั่นนะ มันสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้อย่างมาก ดีกว่าเรานะครับสื่อสารไปยังลูกค้าแล้ว โดยลูกค้าเองไม่สนใจหรือไม่อยากจะได้เราก็พยายามที่จะสื่อสารกลับไปหาเขา ประโยชน์อย่างหนึ่งที่ผมเคยทำให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่อย่างเห็นได้ชัดที่สุดนะครับ การสื่อสารในช่องทางที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าบางรายไม่ต้องการได้รับข้อมูลจาก SMS เราก็สื่อสารผ่านทาง LINE แทน ข้อมูลลูกค้าบางอย่างที่เขาไม่ต้องการที่ติดต่อในเวลาที่เขาไม่สะดวกที่จะนะครับรับข้อมูลข่าวสาร เราก็สามารถติดต่อในช่องทางหรือเวลาอื่นได้ โดยพิจารณาจากอะไรครับ จากพฤติกรรมของลูกค้าเมื่อได้รับสื่อ ที่เราส่งไปหาพวกเขา ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ CDP สามารถที่จะเก็บรวบรวม และนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ทางธุรกิจได้